อ่ะฮัลโหลครับ เดี๋ยว คลิปเนี้ยเราจะมาคุยเรื่อง inducement อีกประเภทหนึ่งเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำ inducement เกี่ยวกับประเภทการนับโครงสร้างเนาะแล้วมันจะมี inducement อีกประเภทหนึ่งที่เราเอาไว้ในการ สังเกตจุดเข้าออเดอร์เนาะ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นทีละประเภทเลยแล้วกันเนาะ ประเภทแรกที่เราเคยทำให้ดูหลายคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ ทั่วไปเลยก็คือ inducement ประเภทนับโครงสร้างก็คือแบบนี้ เนาะ มันไม่คืออะไร คือเมื่อกราฟมันหลุดที่ swing pullback แรกตรงนี้ เราจะเรียกตรงนี้ว่า inducement เนาะ ซึ่งไอ้ inducement ก้อนเนี้ยเราจะเอาไว้ confirm โครงสร้างเนาะ เมื่อกราฟมันหลุด inducement มา confirm high แบบนี้ ทีเนี้ย ความหมายของรูปแบบนี้คืออะไร ทำไม เราจะเล่นยังไงใช่ไหม คือ order flow เนี้ยที่มันเคยสร้างไว้อะเราจะรอเข้าเช่นที่โซน order flow นี้แล้วเราคาดหวังว่ากราฟมันต้องกลับไปทะลุ high เดิมตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น BOS เนาะ ถ้ากราฟมันกลับมาทะลุ high เดิม อันนี้ก็คือเคยทำคลิปเกี่ยวกับ inducement ประเภทนี้ไปแล้วเนาะ ซึ่งจะอธิบายเพิ่มเติม เพราะว่าเหมือนผมเคยทำคลิปลงไปแล้วก็มีบางคำถามที่ถามมาเหมือนกันว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ เมื่อกราฟมันแตะ inducement ตรงนี้แล้ว จุดที่เราจะเข้าคือโซน order flow นี้เนาะแต่ปัญหาที่เพื่อนๆเจอคือว่า กราฟมันลงมาไม่ถึง order flow เช่นมันลงมาถึงประมาณนี้แล้วมันก็กลับขึ้นไปทะลุ high เดิมเลย แบบนี้เลย แล้วมันก็ไปต่ออย่างนี้เลย หมายความว่าคนที่รอโซนที่ order flow เนี้ยไม่ได้ order มาก็จะว่าเอ้ยรอตั้งนานแล้วกราฟมันลงมาไม่ถึง แล้วมันไปต่อเลย เป็นกรณีเนี้ยมันความหมายมันคือยังไง ผมอธิบายอย่างนี้คือ inducement น่ะมันคือหนึ่งในเรื่องของ liquidity เนาะซึ่ง liquidity เนี้ยมันเอาไว้ confirm ไอ้ตัวโครงสร้างนี้เฉย inducement ไม่ได้บ่งบอกว่าเฮ้ยเมื่อกราฟเกิด inducement แล้วกราฟจำเป็นต้องลงไปถึง order flow นะ ไม่ inducement ทำหน้าที่แค่ว่าเมื่อมันหลุด inducement เขาจะ confirm liquidity ก็คือ high ได้ high มา เพราะมันทำลาย liquidity ตัว swing เล็กไปแล้ว มันจะขับเคลื่อนไปใน liquidity ใน time frame ที่ใหญ่กว่า การที่ได้ order flow มาโซนนี้ หรือแม้แล้วกระทั่งว่าได้ order block มาโซนนี้กราฟมันลงมาไม่ถึงเนาะ สมมตินะ กราฟมันลงมาไม่ถึงแล้วมันกลับขึ้นไปแบบเนี้ย ผิดไหม ก็จะตอบว่าไม่ผิด หน้าที่ของ inducement คือ confirm structure คือเมื่อมันหลุด inducement confirm high ไม่ได้บอกว่าเมื่อกราฟมันแตะ order flow confirm high คนละเรื่องกัน ดังนั้นน่ะการที่กราฟมันหลุด inducement แล้ว confirm high จบ แล้วถ้ากราฟมันกลับไป BOS high เดิมเมื่อไหร่ confirm low เนี่ยได้ market structure ไปแล้ว ตรงเนี้ยก็จะเป็น market structure ขึ้นมาแล้ว ถูกไหมถ้ากราฟมันย้อนกลับมาหลุด low นี้เมื่อไหร่ ตรงเนี้ยเป็น CHoCH คำถามคือ อ้าวแล้ว order flow ที่ มันเคยสร้างทิ้งไว้แล้วมันยังไม่กลับมาใช้งานล่ะ มัน มีปัญหาอะไรไหม ก็บอกไม่มี เพราะกราฟมันจะมีมากกว่าหลาย time frame ดังนั้นเนี่ยการ relation time frame การมอง time frame มันต้อง top down analysis ออกมาว่ากราฟแต่ละโซนมีตรงไหน แล้ว inducement แบบเนี้ยผิดไหม ไม่ได้ผิด เพราะ inducement มันคือ การ confirm โครงสร้าง แล้วถามว่าเอ้าแล้วทำไมตรงนี้มันขึ้นไปโดยที่มันไม่แตะ order flow ก็จะบอกว่า liquidity มันมีหลายรูปแบบ inducement เป็นหนึ่งในนั้นเฉยๆในการ confirm โครงสร้าง แล้ววิธีการที่กราฟมันหลุด inducement เนี่ยเราสามารถเล่นได้นะ ตามคอนเซปต์มันจริงๆ ของเรื่อง inducement คือถ้าสมมติว่า market structure ก่อนหน้านี้ มันต้องหลุด CHoCH ตรงนี้ใช่ไหมครับ สมมุตินะกราฟมันต้องหลุด CHoCH ตรงนี้ จริงๆอ่ะหลักการของ inducement คือ คนที่เขาจะเล่นอ่ะเขาจะวางออเดอร์แบบนี้เลย ใต้ swing low เนี่ย stop loss เขาอยู่ใต้ CHoCH อย่างนี้ไปเลย ใต้ low นี้ไปเลย แต่ RR เนี่ยเขาต้องไปวัดว่ามันจะคุ้มไม่คุ้ม อย่างถ้าเราดูลักษณะเนี้ย โอ้ยถ้าวางไกลขนาดเนี้ย แล้ว TP ที่ high เดิม มันได้ RR แค่ 0.5 มันไม่เหมาะที่จะเล่น ดังนั้นน่ะการที่ตีโซนorder flow โซน order block ขึ้นมา มันเพื่อการ refine ให้จุด RR มันมากขึ้น แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของ inducement ไอ้จุด order flow จุด order block เนี่ยมันเป็นจุดที่เราคาดหวังว่ามันจะลงมา แต่กราฟมันไม่จำเป็นต้องลงมาถึงก็ได้ ดังนั้นเนี่ยการที่กราฟมันหลุด inducement ลงมาเนี่ยมันคือจุดที่กราฟมันทำลาย liquidity ไปแล้ว มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่อยู่ในโซนเนี้ยที่กราฟมันไม่ให้หลุด เช่น imbalance อยู่ตรงนี้ มันไม่ยอมให้กราฟหลุดลงมาถึง order block order flow พวกนี้ได้ไหม ได้ แล้วถามว่ากราฟมันแตะให้ imbalance ตรงเนี้ยแล้วขึ้นเลยได้ไหม ได้ ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันก็จะมีหัวข้อที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมว่า เฮ้ย แล้วถ้ามันลงไปไม่ถึง order flow แล้วมันกลับขึ้นไปอ่ะ เราต้องเล่นยังไง มันมีเรื่องพวกนี้ไหม มันมีวิธีการเล่น มันมีมากกว่านั้น แต่สำหรับ market structure ที่ผมทำให้ดูในรูปแบบง่ายคือ เราคาดหวังว่ามันจะต้องลงมาถึง order flow นะ ถ้ามันลงมาไม่ถึงเราก็ไม่เล่น แต่ถ้าเราจะเล่นเราต้องศึกษาเรื่องพวกนี้เพิ่มเติม ซึ่งถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าแต่ละเรื่องมันเป็นแบบไหนต่อไปเนาะ แล้วอันเนี้ยคือ inducement ประเภทแรกใน confirm market structure เนาะ แล้วมันมี inducement ประเภทไหนอีกที่กราฟ มันจะใช้ เช่น อ่ะ คอนเซปต์เดิมเลย เอาลากมาเหมือนเดิม แบบนี้สมมุตินะ กราฟเนี่ย มันมี imbalance ที่สร้างอยู่ก้อนนี้ขึ้นมา เห็นไหมสมมุตินะ กราฟมันสร้าง imbalance อยู่ก้อนนี้ขึ้นมา แล้ว แบบนี้สมมตินะimbalance ก้อนนี้ถูกสร้างขึ้นมา แต่เราสังเกตเห็นไหมว่า imbalance ก้อนนี้กราฟอ่ะมันยังลงไปไม่ถึงจุด rebalance ความหมายก็คือ กราฟยังไม่สามารถที่จะ สมมุติว่าเดี๋ยวมันจะเห็นตัวอย่างง่ายๆเนาะ ในวิดีโอนะ เดี๋ยวไม่ใช่ในแท่งเทียนจริงๆ เดี๋ยวจะทำให้ดู imbalance ก้อนแรกที่กราฟมา retest ตรงเนี้ย มันลงมาแล้วมันยังใช้ imbalance ไม่หมด พอมันใช้ imbalance ตัวนี้ไม่หมดแล้วอยู่ดีๆ กราฟมันก็เด้งขึ้นไป แบบนี้ มันเด้งขึ้นไปแบบนี้ จะทะลุหรือไม่ทะลุก็ได้นะ เพราะหลักการของ inducement ประเภทนี้มันจะอยู่กับเรื่อง imbalance หรือถ้าเราจะพูดอีกแบบหนึ่งก็มันจะอยู่เรื่องกับ fair value gap หรือ imbalance มันเหมือนกัน ดังนั้นน่ะประเภทนี้หมายความว่าถ้ากราฟมันกลับขึ้นไป หรือจะทะลุ high หรือไม่ทะลุ high ไม่เป็นไร ถ้ากราฟมันวกกลับมาแล้วมันมาไม่หลุด low นี้ หมายความว่าคือมันจะ sweep ไม่สามารถดันลงราคาไปอีก แล้วมันกลับตัวขึ้น ตรงเนี้ยที่เขาจะเรียก inducement เหมือนกัน แต่สังเกตเห็นไหมว่าวิธีใช้มันจะไม่เหมือนกัน inducement ประเภทแรกก็คือ confirm liquidity แบบโครงสร้าง inducement ประเภท 2 มันจะเอาไว้ว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมา sweep low เดิมได้อีกรอบหนึ่งนะ มันเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังในการเล่นในการ confirm order เช่น หรือมันสามารถทะลุขึ้นไปแล้ววกกลับมาโดยที่เราอาจจะมองว่า เฮ้ย order flow มันอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิม คอนเซปต์เดิม order flow มันอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม แต่เผอิญว่ามันมี imbalance ที่อยู่ตรงนี้ที่กราฟมันยังใช้ไม่หมด ดังนั้นเวลามันย้อนกลับมา เห็นไหมมันจะ sweep แค่ low เดิม แต่มันจะลงไปไม่ถึง order flow ได้ไหม ได้ มันเลยเป็นที่มาว่าบางกรณี inducement ประเภทนี้มันสามารถทำเป็นโครงสร้างได้ด้วย แล้วมันก็ขึ้นไปได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าเราดูโครงสร้างนี้ง่ายๆเนาะกราฟเห็นไหมว่าเนี่ยคือ inducement ประเภทโครงสร้าง เนี่ยคือ inducement ประเภทโครงสร้าง เห็นปะ inducement แบบประเภทโครงสร้าง เมื่อได้ inducement เรา confirm high เห็นไหมทีเนี้ยถ้าเราคาดหวังว่ากราฟมันจะลงมาถึงตรงไหนครับ order flow นี้ เห็นปะว่ากราฟอ่ะมันลงมาไม่ถึงเลย แล้วคนที่เล่นที่ order flow เนี่ยมันจะไม่ได้ order คือ order flow เนี่ยมันลงมาไม่ถึงแล้วมันเบรกกลับขึ้นไปที่ high เดิม ตรงเนี้ยก็กลายเป็น BOS เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็น BOS พอมันเป็น BOS เสร็จแล้วอ่ะ เราก็จะได้ตัวนี้เป็น swing low เป็น confirm low เห็นไหมว่ากราฟมันไม่จำเป็นต้องลงมาถึง order flow นี้ หน้าที่ของมัน inducement คือแค่มันลงมาทำ inducement เนี่ยคือ inducement แล้ว ถูกไหมแล้วกราฟมันเบรกกลับขึ้นไปทะลุ high เดิม แบบนี้ นี่เห็นไหมทะลุ แล้วตรงเนี้ยก็กลายเป็น inducement มาเหมือนกัน พอเป็น inducement ตรงเนี้ยเป็น high แต่กราฟไม่สามารถที่จะผลักดันให้สูงกว่า high เดิมได้ ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะกลายมาเป็น CHoCH อันนี้คือ inducement ประเภทแรกเนาะ ตรงเนี้ยจะกลายเป็น CHoCH อ่ะอันนี้คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นสองประเภทที่มันจะต้องอธิบายให้ละเอียดเนาะพอมันเป็น CHoCH หมายความว่า market structure มันพังลงไปแล้ว ดังนั้นจากกราฟที่เคยเป็น trend ขาขึ้นแบบนี้ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงเนาะทีเนี้ยเราสังเกตไหม inducement ตรงเนี้ยมันจะสอดคล้องได้ทั้งสองประเภทคือ 1 confirm structure 2 คือเป็น inducement ประเภท confirm entry เราสังเกตว่ายังไง order flow มันลงมาไม่ถึง แต่สิ่งที่มันลงมาถึงคือ imbalance ก่อนหน้า เห็นไหมก้อนเนี้ยมันเป็น imbalance ใส่เป็น imbalance เนาะพอมันเป็น imbalance เสร็จปึ้ง แล้วกราฟมันกลับมา retest imbalance ก้อนแรกเห็นไหมมันยังใช้ไม่หมด แล้วมันผลักดันตัวเองขึ้นไป แล้วประเภทที่2ก็คือมันลงมาแล้วมันแค่ sweep กับ high นี้ ตรงเนี้ยเป็น high probability inducement คือมันจะ sweep แล้วมันจะผลักดันขึ้นไป เห็นไหมว่าคนที่จะรอเล่นที่ order block นี้หรือ order flow ข้างล่างนี้จะไม่ได้ order เพราะ inducement คือ liquidity เมื่อ liquidity โดนทำลายไปแล้ว กราฟสามารถขับเทรนได้เลย ขึ้นไปตามเทรนเดิมได้เลย อ่ะ อันนี้คือเป็นโครงสร้างเนาะ เป็นทั้งโครงสร้างแล้วก็เป็นทั้ง inducement ประเภทอีกประเภทหนึ่งได้เหมือนกัน เห็นไหมมันอยู่ที่เดียวกันได้ แล้วสังเกตไหมเมื่อกราฟเปลี่ยนโครงสร้างมาปึ้ง เป็นเทรนขาลง เราจะเห็น inducement ประเภทโครงสร้างอยู่ที่ high นี้ อ่ะ เมื่อได้ inducement เนี่ย เราจะ confirm ตรงนี้เป็น low พอตรงนี้เป็น low เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม เราจะเห็นว่า last order block ของเราอ่ะ มันอยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหม อันเนี้ยเป็น order block ตามที่เคยทำคลิปสอนเลยนะ พอนี้เป็น order block เราจะคาดหวังว่าจุด TP ของเราอ่ะ มันคือ swing low เดิม ก็คือ low นี้ เราจะ TP ที่ low นี้ ถ้ามันหลุด low นี้เป็นเมื่อไหร่ เราจะ confirm ตรงนี้เป็น high ดังนั้น market structure มันก็จะเป็นแบบนี้ ถูกไหมแล้วสังเกตนะ เมื่อลากไปเห็นไหมมันหลุด เนี่ย ก็คือถึงจุด TP แต่เราจะให้เห็น 2 ประเภทว่า inducement 2 ประเภทมันคือยังไง inducement ประเภทแรกก็คือ confirm โครงสร้าง เดี๋ยวให้ดูนะ เขียนเป็นผิดประเภทเลย ว่าประเภทที่ 1 อ่ะเนี่ยก็คือ market structure ก็คือ confirm โครงสร้าง ประเภทที่ 2 คือไปใช้ imbalance ที่ยังใช้ไม่หมด เราสังเกตดูนะ เรามี imbalance อยู่ที่นี่ที่เดียว ใส่เป็น imbalance ไว้ เป็น imbalance อยู่ที่นี่ที่เดียว แล้วเราจะเห็นว่ารอบแรกมันขึ้นมาใช้แล้วเห็นไหม อันนี้ผมเอา order block เป็นสีใหม่ สีดำแล้วกันโอเค อ่ะ order block อยู่นี่ เราเห็นไหมว่าประเภทแรกมันผลักดันตัวเองขึ้นไปแล้ว นี่ ชน imbalance ก้อนนี้แล้วมันลงมา แต่ทีเนี้ยถ้าคนเข้าไปเล่นในโซนเนี้ยแล้ว stop loss อยู่ที่ high เดิมอ่ะมันจะกลับไปโดน stop loss อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยมันต้องลงแล้วเพราะมันแตะ imbalance มันต้องลงไม่ เพราะกราฟยังมี order block ที่อยู่ข้างบนตรงนี้อีก แล้วเรายังเห็นว่า imbalance ที่เคยใช้ไปรอบแรกมันยังใช้ไม่หมด มันจะเหลืออยู่ที่ high imbalance ก้อนนี้อีกนิดนึงเห็นไหมจากก้อนเดิมคือประมาณนี้เมื่อมันใช้ไปรอบแรกมันใช้ไม่หมด มันจะขึ้นมาใช้ที่รอบนี้อีกรอบหนึ่งได้ไหมได้ แล้วสังเกตว่าเงื่อนไขมันคือนี่คือ inducement อีกประเภทหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือ imbalance ที่ยังใช้ไม่หมด มันจะผลักดันขึ้นมาใช้โดยการ sweep อีกรอบหนึ่งได้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะสอดคล้องกับว่าอุ้ยมันชน order block พอดีด้วย แล้วมันเป็น inducement แบบ sweep พอดีด้วย มันจะผลักดันให้กราฟลงมาอีก เห็นปะพอมันขัดกันนะกราฟลงมาอีก ตัวเนี้ยที่มันเคยเป็น pullback ดันขึ้นไปแบบนี้ นี่ แล้วมันหลุดลงมาสร้างขึ้นมา ไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะกลายเป็น CHoCH พอดีด้วย ไอ้ low นี้นะครับที่เคยผลักดันขึ้นไปไอ้แท่งสีขาวๆเนี่ย ตรงเนี้ยจะกลายเป็น CHoCH ใน internal เป็น minor อีกนะพอเป็น CHoCH เสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมพอเป็น CHoCH เสร็จแล้วกราฟหลุดแล้วเด้งแล้วเด้งขึ้นมา เราจะเห็นว่าเราก็จะมี order block ก้อนเนี้ยผลักดันให้กราฟลงไปอีกเหมือนกัน แบบนี้ลงไปอีกเหมือนกัน เห็นไหมแล้วเมื่อกราฟมันหลุดลงไปอีก ไปถึง low นี้มันจะมีโซนที่เขาเรียกว่าโซน rejection block นะ อย่างเงี้ยก็คือ rejection block ทำให้กราฟมันเด้งขึ้นไป แล้วเด้งขึ้นไปเราสังเกตดูนะว่า inducement ก้อนเนี้ยไม่ใช่ไอ imbalance ก้อนเนี้ยเคยใช้ไปครั้งแรก เห็นไหม เคยใช้ไปครั้งแรกแล้วผลักดัน แต่สิ่งที่เราต้องระวังคือถ้ามันใช้ไม่หมด ให้ระวังว่า มันอาจจะกลับมา sweep high นี้อีกรอบหนึ่ง เห็นปะ เพราะว่าอะไร เพราะหลักการที่บอกว่า order block มันยังไม่ถูกเติมเต็ม order block ที่เคยสอนไป มันยังไม่ถูกเติมเต็ม ดังนั้นนะกราฟมันมีโอกาสที่จะผลักดันให้กราฟวิ่งกลับมาหา order block ซึ่ง order block มันก็คือการ rebalance เพราะ imbalance ที่เคยสร้างมา มันยังไม่เกิดการ rebalance ดังนั้นอ่ะมันจะสามารถกลับมา rebalance rebalance แบบนี้มันจะอิงอยู่กับ order block ได้เนาะ อ่ะเห็นปะว่า inducement ประเภทที่2เนี่ย ประเภท 1 ก็คือ confirm structure ประเภทที่ 2 คือมันจะวิ่งวุ่นอยู่กับ imbalance ที่ยังใช้ไม่หมด เมื่อมันยังใช้ไม่หมดในอนาคตอ่ะ มันจะกลับมาใช้อีก แล้วถ้ามันกลับมาใช้อีก มันจะเป็นจุด confirm ว่าเราจะสามารถเล่นยังไงได้อีก ถูกไหมอย่างเช่นในตรงนี้เห็นปะเมื่อมันไปแตะ order block หรือแตะ imbalance หรือเป็น inducement อีกประเภทที่ประเภทหนึ่ง มันจะเกิดการเด้งลงมา แล้วมันจะเกิดการ CHoCH พอตรงนี้เป็น CHoCH เห็นไหมไอ้ swing low เนี่ยเป็น CHoCH เนี่ยเป็น CHoCH หลุดลงไปแล้วกราฟเด้งขึ้นมาหาอะไรครับ หาโซน order flow นี้ CHoCH ตรงนี้จะกลายมาเป็น order flow นี่นะมันแตะ order flow แล้วมันจะผลักดันตัวเองไปอีก ผลักดันตรงนี้ไปอีก แล้วในอนาคตเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมี inducement มันมี imbalance ที่เกิดอยู่ระหว่างแท่งพวกนี้อีก แบบนี้เนาะแบบนี้อีก แล้วเห็นไหมว่ามันผลักดันเป็น pullback ขึ้นไป หลุด แต่มันยังใช้ imbalance ไม่หมด มันจะขึ้นมา sweep ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็น inducement อีก inducement ก้อนนี้เพื่ออะไร เพื่อผลักดันให้กราฟมันวิ่งมาถึงโซน order flow ก้อนนี้ เห็นปะแต่รอบแรกอ่ะมันใช้ไปแล้ว พอมันใช้ไปแล้วมันทำท่าเหมือนจะลงแต่มันไม่ลง มันจะผลักดันขึ้นมาถึงก้อน order flow ก้อนนี้อีก ไอ้ตรง high เนี้ยเขาจะเรียกว่า inducement เหมือนกันเนาะ ซึ่งเราลองเอาไปสังเกตกราฟดูก็ได้ ลองไปฝึกดูก็ได้ ถามว่าเฮ้ยแบบนี้มันถูกต้องมันผิดไหม การเทรดมันไม่ถูกต้องถูกผิดแต่เราเรียนรู้ว่ามันมีประเภทนี้แล้วเราไปลองดูกราฟจริงว่ามันมีลักษณะแบบนี้จริงไหม ถ้าเราเจอแล้วคิดว่ามันมีประโยชน์ก็เอาไปใช้ แต่ถ้าเราเจอแล้วว่าเราเอาไปทำแล้วว่าเฮ้ยมันทำไม่เห็นได้เลย มันไม่ดีเลยก็ไม่ต้องใช้ อันนี้เป็นการแค่แชร์ให้ดูนะว่ามันมีประเภทนี้อีก ซึ่งการเข้าออเดอร์การวิเคราะห์กราฟมันก็มีอีกหลายเรื่องที่เยอะมากๆที่ต้องพูดถึงอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาทำให้ดูเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณครับ